ไอ้สิไปยังหันสามกิโลแต่โลนึง
พี่น้องตอนนี้ขบวนแห่กฐินนะคะ
ก็หาแบบนี้กับแห้งแล้ว
ของคุณพ่อชายศรีทัพสกุลชายกำลังเคลื่อนนะคะ อ่าอ้อมหมู่บ้านนะพี่น้องเนื้อผู้ใดมาบ่ท่านฝ่าวมาเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนรอบหมู่บ้านเลยนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอกรวินนะคะ แล้วก็บอสโนตน้องภูผาก็มาด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็คุณโอมออสเตรเลียนะคะ อันนี้ก็น้องแนทนะคะ คนสวยค่ะ คนถือป้ายด้านหน้าเป็นลูกสาวอีแม่หน่องเองนะคะ สวยเป็นที่สุดเลยค่ะ ป๊าเข้า
มียางสามบ้านสี่หาบ้านนี้จะตาย ไอ้สิเป็นสนับสนุนยางคนนั้น
อหย่างลูกไส้อหย่าง ลูกไส้จมหยางจ้า ลูกไส้จมหยางจ้าลูกไส้จ้า
ยางสี่กิโลอย่างแล้วก็มัวบุญเอาท่านพี่น้องเอ้ยบัดลงเฟซบุ๊กเขาคงเอาล่ะ ยางครับยางเนี่ย สี่กิโล
สี่กิโลจ้า
แล้วทำไมเราไม่เบาเนาะ
เพื่อเพื่อโปรยทานให้ทุกบ้าน แล้วก็เขาจะปูสาดอะไรเงี้ยเราโยนเหรียญ
ทักทายหน่อยค่ะ
เขาขออนุโมทนาบุญ
<laughs> ค่ะ
ต่อยอดก็เชิญนะคะ ต่อยอดได้นะคะ นั่งฝ่านั่งสวรรค์อยู่ข้างหลังเด้อ
เราพื้นป้าไม่อยู่ข้างหน้าจะขาดนะ
เออเนาะ
บอกตอนนี้จ้าเราพื้นป้ามาหากูจ้า ไม่อยู่ข้างหน้าบอกตอนให้แน่ โอ้ยากโอค่ะวิดีโอ เอาถ่ายวิดีโอเหรอ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาโอ้ก่อน
สวัสดีครับผู้ควรหมูฮอดเฮงงานเหรอนี่พี่น้องกับเราก็หลายหลายดอกแต่ว่านี่น่ะ พี่น้องมึงก็ขอเต็มตัวจะกินอันนี้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมกับข้าวอร่อยมาก ใครที่อยากจะมาร่วมงานร่วมมวลจอยกับคอนเสิร์ตโตเกียวตอนแรกให้เป้ามาพี่น้องมาบุญน้ำกัน
แต่ว่าที่สำคัญตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่ง
รีบมาแห่บ่
มาแห่เด้อ ว่ารถเป็นตัวอีหยัง
สิมาเห็นเต้นอันสุดท้ายไปบ่แต่งเรื่องคอมเมนต์ผู้เฒ่าไปเต้นอยู่หน้ากองย่างตัว เต้นอยู่หน้ากระบวนแห่นั่นสิมาให้ถือนั่นถือนี่เพื่อถือกับหอดมาถือตอนนั่นล่ะ
ของแท้มาแล้ว
เรา สิไปหาเต้น เปล่ามา
เอาน้อง
อ๋อสวัสดีครับ
เอาลงมามานั่งดิ
สวัสดีครับ
มามามา มามาผู้จัดการมามามาดิ
มากี่คน บินเดี่ยวเลย
วันเทหมู่บ้านจัดสรรไหลเอาเปล่ามาเด้อ
พอแล้วเด้อเปล่ามาเด้อพี่น้องเปล่ามาแห่ร่วมกันแห่เด้อบ่ายสามเพิ่มผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้เปล่ามา
คุณหมอก็มาถึงแล้วถ่ายถ่ายให้เห็นคุณหมอหน่อยจ้า
เปลี่ยนจาน ขออนุญาตนะคะ
เอิญมาทำบุญมาทำทานเอิญยากยากบ่เอิญเฮ็ดซัวเฮ็ดบาปเรื่องชาวบ้านน่ะเปล่ามาดีครับ
ต้องเล่าพื้นคนจังเปล่ามาแล้ว
บัดเอิญไม่บุญในท่านนี่เอิญยากเอิญซ่าหยาบ บัดอันเล่าเรื่องคนอื่นนี่หูสั้นตึงนิ่ง เว้ยอีเป้ามา สำนีแหละ
พอกันเด้อบอดโนดมาถึงบ้านแม่น้องเลยเด้อ
คุณหมอน้ำคุณหมอคุณหมอกับมา
เป็นเศร้าเด้อ เอฟซีผู้ใดมามาหอดนี่กับบอสโนดมาไปหมอกรวิทย์มาไปแบบนี้บอสโนดกับคุณหมอกรวิน
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวสิบอกให้ฟังมา
มาหอดแล้วจ้า
บอสนนท์กับหมอกรวินคือทะเลาะกันนะคะไม่คุยกันนะคะเพิ่งคุยกันตอนลงรถนะคะ
โอ้เหรอคะ
อันนี้เรื่องจริง
เบิ่งดีเด้อเบิ่งดีเด้อ
ไปเบื้องรถว่าอันไปเที่ยวกับลูกสาวเมืองไม่ได้ท้ายรถกันยังเทีย
เพราะว่าอะไร
บ่กินบ่ถึงถาดกัน
โอ้
ตอนนี้ก็ไม่คุยจ้าไม่คุยจ้า
กูก็ไม่คุยค่ะ
ต่างคนต่าง
กูก็โสดค่ะ
ไม่คุยจ้า
เอามันคือว่าปลาปลาว่างบ่ว่าง เออ ปลาเป็นบ้านแม่
ว่างเด้อ
ไปบ้านเข้าว่างบ่เพื่อนมาเด็
อะไรมันคือวันเทน เรื่องจริงอ่ะไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ต่อยผมไม่เพื่อดอก เห็นเราเป็นขยะเงี้ยหมอนมากันสามใบสี่ใบ แต่เพื่อนให้ก็เบิร์แยกกันนอนโหลด
พี่น้องตอนหนาบอกแบบนี้เด้อตอนมาในความเป็นจริงพอแล้วยัง
สาบานในเรื่องจริง
พอเสือ
มันเรื่องจริง นี่เอ้ย
ไปตีศูนย์บ่แม่
อันเราเรื่องความจริงมันศูนย์
เออ
มันเรื่องจริงแหม่
เห็นว่าว่ากันอยู่นะ
แม็ก
เอาปลาปลาปลาเข้าไป
ไอ้เกดไอ้เกดมันมาก็เลยจะให้มัน แต่งถือด้วยแล้ว
แต่งเลย
มันก็จะพับด้วย
แต่งเลย
มันเรื่องจริงครับไม่ได้บอกเล่นนี่คือเรื่องจริงเลย
แต่งเลยแต่งเลย
เอาหมอนไปใกล้แม่เลยก่อน
กันไปคือโอ๊ยผมบอกแล้วกัน
คุณหมอแมนบอเอาหมอนกันไว้อีหลีบอ
อีหลีครับแม่
ขนาดน้องคนละเตียงกันเลย น้องคนละเตียงต้องกันไม่อยากเห็นไม่อยากมีลมหายใจไม่เห็นหนาไม่อยากได้กินมันกับกันผมกับกันนอนคนละเตียงนะเตียงคู่นะผมกับกันฟังนั่งหนีไม่ไม่เห็นหนามันกันมันกับกันฟังนั่งไม่หนาผมคือกัน
เอามือนี่แล้วพี่น้องหันหาด้วยกันอยู่ได้เห็นมากันได้
งานบุญ
อ่าวันนี้งานบุญ
งานบุญซื้อดอกแม่เอ้ย
เดี๋ยวอะไรกันมาผมเสียหาย
มาเชื่ออะไรที่ลูก
จะบอกอะไรผมเสียหาย
แม่หน่องเสียใจสุดท้ายเนี่ย
แม่น้องสีใส่ชุดไทยเนาะ
ว้า
แม่น้องสีใส่ชุดไทยถือน้ำหนาขบวน
ฟัง มีการน่ะมันพิเศษอย่างดีดิเนี่ยแม่น่ะเตรียมชุดไทยไว้ให้น้องกับหมอมากับหมอต้องถือกันไอ้พุ่มน่ะน้ำหนักขบวนแล้วบอกกินในใจ เจ้าเสียไฟมาน้ำหนาขบวนยางแล้วก็หูไฟก็ได้ยินได้เสียงดนตรี
เออใจคนนี้
เฮ็ดจังไดก็ยังเป็นวัยรุ่นผมก็อยากกินเหล้ากินเบียร์ก็เต้นซาซ่าจังสั่นแหม แมน อนุรักษ์ประเพณีน่ะให้เป็นหน้าที่ของพวกผู้เฒ่าโลดสะดอก
ไก่หอดเวลาแล้วบอกบอกบอก เอฟ ซี นะไก่หอดเวลาแล้วเอินเพิ่นมาแห่
เปล่ามาเปล่ามาเอฟซีเร็ว
เอามาเลยจ้า รีบมานะคะถ้าเบิร์ว่าเราสิใส่ชุดไหน
อย่ามาหา แต่งนี่
เตรียมไว้ให้แล้วจ้าเตรียมไว้ให้แล้วโอเคนะคะ เอฟ ซี บ่ายสามโมงครึ่งนะคะเขาสิแห่กฐินกันมาคนน้ำกันแลนกับมาเต้นนะน้ำกันจ้า เอฟ ซี
อย่ามาแต่งไปหานางยูซื้อคุณนะ
อย่ามาแต่ง เอฟ ซี อ่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เราเด้อตามนัดนะคะบ่ายสามโมงครึ่งเด้อขบวนแห่เฮาสิ แห่กฐินรอบบ้านกุดลังมื้อนี้แม่น้องได้รับเกียรติจาก คุณหมอกรวินนะคะ แล้วก็คุณโอมออสเตรเลียค่ะ แล้วก็คุณป่านร้านไก่หมูละมูลินค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แม่พึ่งก็มานะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นแม่แม่หลายคนนะคะ
แม่แม่หลายคนเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะหน่อย
เพียงค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
นี่จากฮอลแลนด์ก็มีจากออสเตรเลียทั่ว
ค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน เอฟ ซี ที่กำลังเดินทางมารีบๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาทัดขบวนแห่เด้อลูกชายแม่หนองรอบอกนี่คุณโอมออสเตรเลียยิ่งหล่อนะคะ
รอค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะแห่ออมบ้านเด้อพี่น้องมาอนุโมทนาสาธุ
มันลอยอีหยังเผากัน
ว้า
นะคะ
ชักฟิวชักฟิว
บ๊ายบายค่ะ